สวัสดีครับผมอัปเดตใหม่ก็ เยอะนะ ผมเนี่ยรวมๆก็ราวๆ 2.6 กิกเลย นะคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมดูดิ รูปห้องส่วนตัวก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็ อันตรายกว่าเดิมนะฮะ <laughs> แล้วก็คือมันอัพ 2.6 กิกนะครับแล้วก็ได้ไปโหลดเกมใหม่ใน store ด้วยนะครับรวมๆกันเนี่ยก็ตกราวๆอันนี้เฉพาะ Android นะราวๆ 3.3 กิกนะครับก็ถือว่ายกเครื่องเลยเขาบอกว่ามีบั๊กเยอะมากนะอย่างเช่นแบบว่ารูปเนี่ยหูฟังหายนะครับ skin รูปหูฟังหายนี่ arena อะไรไม่เล่นเลยนะครับมารับ passive ครับอ้าวเกมกูเด้ง <laughs> กำลังพูดเลย ทุกคนน่าจะเป็นกันนะครับเกมเด้งเนี่ยผมเด้งแล้วเรียบร้อย กำลังพูดเลยนะครับว่าเกม ว่ามีปัญหานะครับมาเด้งเลยนะครับ เอาหมุนยาวด้วยประเด็นโอ้ก่อนจะมาได้นะฮะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมครับคือ rerun กิจกรรมแก๊งรูปเสือแน่นอนนะครับหนึ่งกิจกรรมนะคุณผู้ชมก็ดูอาจจะดูธรรมดาไปเพราะมันก็ rerun เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับสิ่งที่อัปเดตมาก็คือเขาเพิ่มหน้า ไฟล์ Download Management ขึ้นมานะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องมันคือการบังคับโหลดนะคุณผู้ชมตรงเนี้ย นะครับยังไงซะเนี่ยถ้าคุณจะเข้ากิจกรรมหน้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องมาโหลดนะครับอย่างเช่นว่าถ้าคุณเล่นจนผ่านหมดแล้วแล้วคุณอยู่ในจุดที่โอเคแล้วคุณก็มาเคลียร์ได้ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยไฟล์เกมอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะตรงปุ่มนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตได้นะคุณผู้ชมเขาเลยทำเผื่อไว้นะครับอันนี้ แล้วก็ตัวละครนะครับมีปุ่มชี้ขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชมซึ่งมันคือการแนะนำเกียร์ ที่เหมาะสมให้นะครับซึ่งก็จริงๆถ้าเราเล่นมานานๆแล้วอ่ะเกียร์ที่เหมาะสมเราเลือกเองได้นะครับอย่างนั้นก็คือระบบ Battle Pass นะครับ Battle Pass เนี่ยมีมานานแล้วนะแต่ว่าเขาเริ่มจะมาโฟกัสหรือใส่ใจกับระบบ Battle Pass มากยิ่งขึ้นหรือว่า ชูให้มันมีความน่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ Battle Pass คุณผู้ชม สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ3อย่างนี้คือ Accessory นะคุณผู้ชมเป็นต่างหูหูฟังแล้วก็เป็นกำไลข้อมือนะครับ เราสามารถกดดูได้ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าผมกดดูเนี่ยก็มันก็อันตรายนะคุณผู้ชมครับนะฮะคุณนี่คุณซื้อเลเวลนะ เพจแพนอันนี้คุณก็จะจ่ายนะครับ พรีเมียมตกราวๆคุณหารครึ่งไปประมาณ500 บาทนะครับถ้าแบบธรรมดาเนี่ยก็300 กว่าบาทนะครับแต่คุณจะได้ของอย่างนี้ถ้าคุณพรีเมียมคุณจะได้หูฟังด้วยนะครับแล้วอย่างนึงคุณสามารถกดไปปุ่ม preview นะครับเพื่อลองใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ให้กับตัวละครเราได้นะครับลองใส่ได้นะ แต่ถ้าผมกดไป อันตรายนะครับคุณไปลองเอาเองนะครับ quest Battle Pass ก็เป็นตามนี้เลยนะคุณผู้ชม นะฮะเป็น quest แยกนะให้ทำอะไรคุณก็ไปรับไปเช็คๆเอานะครับ คิดซะว่ามันคือการเพิ่มช่องทางในการได้รับของเพิ่มขึ้นของเราแล้วกันนะครับอย่างนั้นก็คือ นี่ Skybreak Realm โซน2มาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาลงกันนะคุณผู้ชมแล้วผมจะบอกว่าผมคิดว่าคุณผู้ชมคงไม่รีบจะให้ผม preview 3ตัวใหม่หรอกเนาะเพราะยังไงซะเนี่ยทุกคนน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะฮะเหลือแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับมาเอ้ยอย่างหนึ่งลืมบอกไปนะคุณผู้ชมชุดรูปมาแล้วคุณผู้ชมสวยมากนะครับความคุ้มค่าคุ้มไหมไปดูคลิปก่อนหน้าผมได้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับรูปลินยืน2คนนะครับหรือไม่ก็กดไปที่ playlist ไกด์มือใหม่นะครับน่าจะมีบอกอยู่นะครับตู้ แก๊ง1ปี ที่คุ้มค่าสุดๆนะครับเชิญเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าผมไปดู rate up มานะครับเขาบอกว่าตู้เนี้ยมันมีหลุดแต่ทำไมเขาเขียน rate อย่างเงี้ยผู้ชมดูดิคุณนับ rate ดูนะ Dragon Cry Tiger Strike Flame Falcon รวมกันมันคือรวมๆกันแล้วมันคือไม่หลุด rate นะ แต่เขาบอกว่าบางคนเขาบอกหลุด rate ก็คือยังไงวะ rate คือไม่ตรงเหรอ ยังไงอ่ะคือตู้นี้ไม่หลุด rate เหรอ หรือยังไง <laughs> คุณงงปะ โอกาสออกเห็นไหมคุณเห็นใช่ไหมว่า มันบ่งบอกว่ามันไม่หลุด rate 10 roll นะคุณผู้ชมผมอยากได้จริงๆรู้ผมก็โอเคแล้วอ่ะ3ดาวก็โอเคแล้ว alana 2ดาว2ดาวก็โอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมก็ได้ alana มาอีกเศษเกินมาอีกผมว่าอัพได้นะครับส่วน eileene เนี่ยหายากนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยผมจะโฟกัสที่ eileene นะครับ ผมจะ ขอให้ออกสักตัวหนึ่ง ในเนี้ย3ตัวเนี้ยผมพอเลยคุณผู้ชม ผมก็จะเก็บเพชรไว้รอบหน้าอยู่นะคุณผู้ชมครับและอย่างนึงเนี่ย ช่วงเนี้ยผมรู้สึกหวั่นๆว่าเฮเลล่าเนี่ยน้องลินมันใกล้จะมาแล้วหวั่นๆนะช่วงเนี้ยรู้สึกหวั่นๆนะครับก็เลยจะเก็บไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วเนี่ยก็จะพยายามประคองไม่เกิน100 โลแล้วกันนะครับขอให้ได้สักตัวหนึ่งพอโอเค มา ลุยเลยนะครับคุณผู้ชมคือเอาที่แบบตัวเองพอใจนะครับ อ่ะผมโฟกัสที่ eileene นะครับดังนั้นเนี่ยนิ้วชี้ของ eileene เนี่ยก็จะชี้ลงมานะครับ ชึบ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 เขาจะกดตรงนี้นะครับตัว S นะครับคุณผู้ชมครับไปกดไปเลยครับผมกด yes นะครับเอาขอบบนดีกว่า ไป เฮ้ยจอดำว่ะ โหม่วงรัวๆม่วง2อันแล้ว
When did my life fall into the hands of fate?
ฮะ 4 โล
But if fate delivered me to you, then I shan't complain.
ตัวอะไรวะ When to my life นี่มันรู้เสือปะ4 โลนะเหมือนตอนนั้นมา รูปเสือไหมเอ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแล้วแม่งเหมือนตอนนั้นเลยอ่ะแม่งรูปเสือออกเร็วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แม่งเอ้ยมันถึง100 โลปะเนี่ย เอาได้แล้วเหรอรูปเสือ4 ดาวแล้ว เฮ้ยเหมือนตอนนั้นเลยว่ะ <laughs> เหมือนโอ้ยเอ้ย อย่าเหลือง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเหลืองอย่าเหลือง อย่าเหลืองอย่าเหลืองใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค โอเค มือของ eileene นะครับผมพุ่งลงมา ชืบ ไม่มี eileene เลย อะไรแล้ววะ84ละ ผมเปิดไปทั้งหมด16 โลแล้วนะครับ รับโลฟรีก่อน10 โล เปิดไปทั้งหมด16 โล ไปลุยต่อนะครับ เฮ้ยมันเงียบจังวะ <laughs> เอามันเงียบจังเลยวะ ทำไมเงียบแบบนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะหรือว่าอุ่นเครื่อง ขอให้อุ่นเครื่องเถอะไป let's go ครับผมไอรีนมันต้องตัว E เนาะ EI ใช่ไหมฮะตัว E นำหน้าก็ต้องเป็นตัว E นะกดตัว E แล้วกันนะครับเผื่อไอรีนจะออกนะฮะ alana นี่ไงมาแล้วนะครับผม alana เศษเกินนะฮะ เฮ้ยมาใหม่อีกแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย110แล้วโอเคได้ alana 3ดาวแล้วถ้างั้น แล้วไอรีนนะ ไอรีนก็ S ตัว E โอเคผมคาดหวังตัว E แล้วกัน ไม่มันจะออกใช่ไหมเนี่ยรู้สึกหวั่นๆรู้สึกว่ามันคือการหลอกหรือเปล่าวะให้ alana รัวๆเลยผู้ชม หรือว่ากดตัว E คือ alana ออกรัวๆวะ มาอีกแล้ว เอ้ยอะไรวะเนี่ย การันตีหรือยังเนี่ย คูณ10คูณ10กดเลข10ไป กดตัว Y ดิเอา Y รูปเสือออกไปเนี่ยตัว E คือ alana ออกแน่เลยตัว S กันตัว S แล้วกันนะครับ S อาจจะเป็นไอรีนก็ได้ฮะ สูตรเลยไม่รู้นะ อันนี้ <laughs> หรือไอรีนไม่มีในตู้วะ ให้คนเงียบเลยล่ะนะ <laughs> ไม่เปิดเท่าไหร่แล้ววะฝาละ เชียร์ทำเงียบจังวะ เงียบจังเลยนะ44ไอ้เอ้ย เดี๋ยวในเมื่อเราเอานิ้วชี้ไปแล้วก็ไม่ได้ดังนั้นเราจะให้ รูปเนี่ยเป็นคนชี้นะครับผู้ชมครับมันเอาอะไรชี้วะกำลังมองอยู่ศอกรูปชี้ไปฮะฟืบมาตรงนี้ กดมาตรงนี้กดไป อันนี้ผมจะบอกว่าถ้าผมได้ SSR 1ตัวผมพอเลยนะผู้ชม นะครับผมจะ save เพชรไว้นะครับเพราะว่าตัว2ปีเนี่ยผมมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแล้วไง ไอ้ตัว1ปีอ่ะ เราต้องบริหารจัดการนะครับเพื่อความคุ้มค่าในอนาคตนะครับเราอย่าเหลืองเปิดจน งูหัวไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ โอ้ชิบ หายละ <laughs> หรือว่ากดอันนี้มันไม่ออกวะ กดกาชาดิทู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 ลูกกาชา ทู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 ไป ไม่จนกว่าจะการันตียังไงมันก็จะการันตีอยู่แล้วนี่ อานามาอีกแล้ว แต่น้องมีนี่คือไม่ออกเลยนะผมสังเกตมานานแล้ว น้องมีผมออกยากมากเลย นั่นไง ทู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  ทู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  อ๋อชุบ โอเคเหมือนค้างแล้วเมื่อกี้ กดผิดกดผิด ผมกำลังหลับตาแล้วเพ่งอยู่ว่าไอรีนเราต้องกดตรงไหนถึงจะโดนไอรีนนะครับ น่าจะประมาณแถวนี้ มี
When did my
โอ้ยรูปเสืออีก แล้ว
fall into the hands of fate?
อะไรวะ
But if fate delivered me to
โอ้ ย
then I shan't.
พอแล้ว ไอรีนกูไป <laughs> ไม่ไอรีนกูไปไหนวะ <laughs> ไอรีนไปไหนอ่ะ ฉันหาไอรีนไม่เจอเดี๋ยวพอแล้วฮะผู้ชมพอแล้วเก็บไว้ โอ้ให้กูเอามึงจะเอากูแรงไปไหนเนี่ยจะเอาแรงขนาดไหนเนี่ยอ่ะ4 ดาว5 ดาว ทำ6 ดาวได้เอฟเฟกต์เพิ่มมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมไม่เอา6 ดาวแล้วกันเอาแค่นี้พอละ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะ <laughs> สรุปคือไอรินไม่มานะมาถึงรูปเสือนะครับ ตกประมาณ80 โลมั้งผมเปิดไป นะครับอันนี้เหรอผมก็จะเก็บไว้นะผู้ชมเพราะว่ามันประมาณ100 โลนิดๆอ่ะ ผมจะเก็บไว้แล้วกันนะผู้ชมเพราะว่าตู้ใหม่มาเดี๋ยวไม่มีเพชรมาเปิดนะครับ โอเค <coughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็ หมดแล้วฮะ สวัสดีครับ